อ๋ออ๋อขนมไทยๆ โอ้นี่ครับท่านผู้ชมครับพี่เขาบอกเลยเทคนิคอยากรวยนี่นะ กล้วยกล้วยกล้วยและขนมไทยพี่จุกพี่ จันทิมาชอบแหมขอพรนะครับ ขอบคุณครับ
โหอนวาคานิกัมมานิเอตัมมังคลโมตมังอารติวิรติปาปามาตปานาจะสัญญโมอาปมาโตจะธัมเมตุเอตัมมังคลโมตมังคารโวจะนิวาโตจะคันโตติ ยุตากาเลนะธรรมาทวนังเอตัมมังคลโมตมังคันเตนะโสวจาตตาสมนานัน สนังกาเลนะธรรมสากัจจาเอตัมมังคลโมตมังสโมจะพามจริยันจาริยสัจจานาสนังนิพพานัสสะจริยาจะเอตัมมังคลโมตมังโมตัสโล เมหิตังยา
สวัสดีครับ พบกับผม รายการทั่วไทยไปกับบิ๊กแอ๊ด นำความเป็นสิริเป็นมงคล มาฝากทุกท่าน เรียกว่าถูกใจ สายมูเตลู ถูกใจสายปาฏิหาริย์ สายลี้ลับซับซ้อน ถูกใจถูกใจสุดๆกันไปเลย นำมาทุกท่านได้ชมกันนะครับ ด้านข้างด้านหน้าด้านข้างด้านหลัง เรียกว่าน้อมใจกายวาจา ตั้งมั่น นะครับนำมา บูชาสืบอายุพระพุทธศาสนากันอย่างด้วยความศรัทธาตั้งใจครับ เป็น มงคลกับทุกท่านแน่นอน พระท่านสอนครับแม่ทำดีได้ดีนะโยมนะ ทำดีก็ มีศีลห้า มีความกตัญญูกตเวทีนะโยมนะ ผู้คนแถวนี้บริเวณใกล้
ท่านเป็นพี่น้องกันนะใครเป็นพี่อ่ะพี่พี่พี่ผู้หญิง
จุก
พี่จุกเป็นพี่
จันน้อง
อ๋อพี่จุกเป็นพี่พี่จันที่มาที่เป็นน้องสาวอ๋อนี่นี่นี่
ใช่
เพราะเวลาครั้งที่เราเจอนี่เราเจอเจอพี่จุกก่อน
มาพร้อมกันละ
มาพร้อมกันเลยโอ้พระเจ้า โอ้แจ๋ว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 ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ ใช่ไหมครับ
ครับ
อ๋อนี่ก็มีใช่ไหมที่เป็นสีป่ะ
อ่าสีทอง
อืมราคาเดียวกัน
ใช่
สามร้อยบาทเหมือนกัน ขอบคุณครับ อ่าช่วงเสาร์อาทิตย์เยอะ
เยอะครับ
ครับ
วันธรรมดาก็จะมาเรื่อยๆ
อืม
คนจะเสาร์ที่เจ็ด
แต่พระผงอะไรไม่มีใช่ไหมครับพี่
ฮะ
พระผงพี่จุกพี่จันที่มาไม่มีใช่ไหม
มีแล้วแต่
มีไหม
เนี่ย
อ๋อเป็นคู่กันเหรอ
เนี่ย เปล่าเดียว
อ๋ออย่างนี้อย่างนี้ปีไหนพี่เนี่ย
สักเจ็ดมั้ง
อ๋อแพงไหมอย่างนี้แพงไหม
สองร้อยองค์สองร้อย
โอ้ก็ไม่แพง อืม หลวงพ่อใหม่สร้างไว้นะพี่ ขอบคุณครับพี่ โอ้นี่เป็นชุดเลย